มีท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ ถามมาว่า อยากขอให้อาจารย์เจาะเรื่องความรักหน่อยเถอะค่ะ ว่าความรักที่มันไม่ได้อย่างใจหรือไม่สมหวังเป็นยังไง ดิฉันก็ตามใจให้เลยนะคะก็เข้ามาดูได้เลยนะคะ ถ้าจะดูเรื่องความรักเนี่ยนะคะให้ดูที่มือซ้ายนะเราต้องแยกซ้ายแยกขวาซ้ายคือเรื่องส่วนตัวเรื่องความรักเรื่องครอบครัวเรื่องผัวเมียนะคะใครจะเป็นชู้กับใครอะไรพวกนี้ทุกอย่างดูที่มือซ้ายถูกหวยถูกลอตเตอรี่ขายที่ดินต้องดูที่มือซ้ายเป็นเรื่องส่วนตัวฉะนั้นนะคะให้ดูว่า เส้นเนี่ยนะคะ คำนิยามของดิฉันคือตัดเสียตั้งดีวีเยี่ยมเห็นไหมฮะมันจะเห็นเส้นเนี่ยนะคะออกจาก อังคารต่ำ อังคารต่ำก็หมายถึงเส้นที่โอบล้อมหัวแม่มือเนี่ยเขาเรียกว่าวงศุกร์อังคารต่ำจะอยู่บริเวณนี้ เส้นจากอังคารต่ำวิ่งเข้าชนนะคะ ชนหรือตัดเนี่ยชนตลอดไม่ผ่าน คุณจะมีความรักกี่ครั้งกี่หนมันก็จะมีปัญหา เรื่องความรักตลอด นะคะหนึ่งคู่ครองถ้าอยู่กันได้ก็ปัญหาเยอะไปเจอคู่ครองเจ้าชู้เขามีเมียแล้วหรืออะไรสารพัดสารเพหรือถ้าทนอยู่กันได้นะคะก็จะต้องว่าหาเรื่องมาให้ตลอดเวลาเรื่องความรักคือเป็นความรักที่ทุกข์ระทม พอเข้าใจนะคะคือเส้นวิ่งเข้าชนแล้วเราก็ต้องมาดูนะคะมาวัดแล้วก็มาคุยกันว่าเนี่ยตรงเนี้ยนะคะมีปัญหาอะไรมันจะกำหนดออกมาเลยว่าเป็นไงครั้งแรก จะเจอเมื่ออายุประมาณ27แล้วก็ไป28 30ต่อไป 5-6 ปีเลยนะคะนี่คือเส้นที่วิ่งเข้าชนเสาเส้นเสามาจากไหนเส้นเสาก็อยู่ที่นิ้วกลางนะคะคือเอางี้มาออกจากอังคารต่ำแล้ววิ่งฝัง เราเรียกว่าเส้นความรักเส้นจากอังคารต่ำวิ่งชนตัดเส้นเสาถือว่าเป็นความรักที่ไม่สมหวังค่ะ